ครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ เราจะมาเอาผึ้งนะครับ มาดูวิธีการเอาผึ้งของ คนพื้นบ้านแถวนี้นะครับ พอดีมาเจอผึ้งรังนึง อยู่ไกลวะ นี่ครับ ใช่กาบบักพร้าว จุดไฟล้นเนาะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ที่ชอบกล่องมาใช่ไหมกล่องให้มันโน้มลงมาแล้วได้เอาง่าย
นี่ครับ
เนี่ย เอาเลื่อยในกล่อง
เสี้ยนผึ้งเสี้ยนผึ้ง
เนี่ยเอากล่องกิ่งอ่อนๆ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เอาเลื่อยกล่อง
โอ้โห
มาน้อย
ฮะ นี่ก็โอเคแล้ว
โน้มไม่ถึงหรือมั้ง
มันแม่มันยังอยู่อยู่เลย
ช่างมันมันไปแล้ว
แค่นี้เอาได้เหรอ
เออ
โอ้
นี่แหละ
โอ้โอ้
เอาอะไรมากมาย
ที่ปลายนั่นเลยเดี๋ยวผมนั่นให้
อืม อืม กล่องไม้ อืม อืม
นี่ครับมาแล้วครับเซียนผึ้งครับเนี่ย โอ้โหสุดยอดวิธีเอาผึ้งโอ้โหแบบนิ่มๆนะ โอ้ ใช้ไอ้ ปุ๋ยกับมะพร้าวค่อยๆลนไปทีละหน่อยละหน่อย โอ้โห ปลายตัวมันยังอยู่เลย ฮะ เอาเลยเหรอ
อืม
เฮ้ย นี่ครับคุณผู้ชมเซียนครับเนี่ยเซียนเอาผึ้งเลยนะเนี่ย
โอเค
เซียนตัวจริงเลยนะเนี่ยโอ้โหเหมือนง่ายมากอะ อือหือตัวอย่างนั่นอยู่เลยโอ้ มีคาถาเปล่า จริงๆ โอ้โห อย่างนี้มันต้องมีคาถานะเนี่ย นี่นะครับ เอาไม้เขี่ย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 โอ้โห สุดยอดอะ สุดยอดเซียนเลย จริงๆก็ต้องเอามือกวาดเลยใช่ไหม
อืม <laughs> กลัวมันจะไม่
<laughs> โอ้โห สุดยอดครับ โอ้โห ดูดิ ตัวเป็นก้อนๆอยู่เลยอ่ะ อืม นี่คือวิธีเอาผึ้งนะครับ แบบ แบบผู้ชำนาญอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ โอ้โห ดูเหมือนง่ายมากเลย โอ้ คนถ่ายยังเสียวเลย โอ้ เอามือกวาดจริงๆเหรอ อืม อย่าเสี่ยงนะ นั่น นี่แหละครับ ผึ้งแท้เลยละ แล้วเจอเซียนด้วย โอ้โห เหมือนง่ายเลยอะ
โอ้ต้องดับไฟเนี่ยเอานี่ก่อนเอาเรื่อยเรื่อยก่อน
นี่ครับคุณผู้ชม โอ้โห ดูเหมือนไม่ยากเลยนะ คนเป็นนะ แป๊บเดียว นี่ครับ นี่ก็คือเซียนอดีตกรมป่าไม้เก่า
เรียบร้อยเอาเอาธูปดอก
หึ
ธูปดอกเดียวก็ได้แล้ว
โอ้ ธูปดอกเดียวลนก็ได้กินแล้ว
เออ
ทำไมมันดูเหมือนง่ายจังอะ
ธูปควันมันไม่ดีนะ
โอ้โห สุดยอด โคตรเซียนเอาผึ้งนะพี่ไป มาดิ
จับคอแล้วไม่มีแล้วตัวเออหนักก็หนักนะหัวน้ำอย่างดีเลย
นี่ครับคุณผู้ชมเมื่อกี้นี่ โอ้โห ผึ้งแท้ด้วย โอ้โห สุดยอดอะ นี่ครับ อันนี้อยู่ อยู่ในป่านะเนี่ย โอ้ น้ำ โอ้ น้ำเยอะอะ โอ้ สุดยอดเลย นี่นะครับ เป็นผึ้งแท้ หากินยากครับ มีที่นี่ที่เดียว เราก็เจอเซียนด้วย โอ้โห สุดยอดเลย ครับ คุณผู้ชมก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ นี่วิธีเอาผึ้งดูเหมือนง่ายมากเลย ถ้าคน ถ้าคนเป็นนะครับ โอเค แค่นี้ก่อนครับ คุณผู้ชม อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับ อยู่อย่างทองจ้า